ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เดี๋ยวนี้ฉีดมากไม่ได้กลัวหมด แล้วไปฉีดในห้างนะอุ้ย เหนียวต้องไปล้างมือทิ้งอะของปลอมแน่เลย
ใช่
ผสมไอ้นี่ไงเจอของไม่ดีผสมไอ้
แป้งเปียกไหม
แป้งแป้งเปียก
โอ้โห เหนียวอย่างเงี้ยต้องไปล้างมือ เมื่อวันนั้นไปโรบินสัน
คนคนนิสัยไม่ดี
เลวมากเลย ต้องไปล้างมือออกอะ เขาตั้งขวดไว้แล้วดันอุตริไปฉีด
ไม่เอาก็ไม่ต้องไปให้นะไม่ชอบไม่เหรอ